สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาเอาขอพรหน่อยเข้าหัวหน่อยบนสูง เข้าหัวหน่อยสูง เข้าหัวเข้าหัวเออน่ะ <laughs> จุ๊บกันจุ๊บกันลูกจุ๊บกัน จุ๊บนะครับ อีกทีหนึ่ง โอ้โหนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางกันกลับบ้านนะครับผม สูง บ๊ายบายนะครับ เด็กน้อยเดินกลับบ้านกันนะครับ ผมเลิกงานกันแล้ว นู่นครับแม่แม่ช้างก็เดินกันแล้วนะครับ โอ้ฝ่าร้องแล้วนะครับแม่แม่ ตอนนี้เราเดินกลับบ้านครับ นี่ ผู้พิงเรานะครับ กลัวฝ่าร้องหรือเปล่าครับ ค่อยๆเดินครับผม โอ้ฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ ค่อยเดิน เอาเลย ค่อยเดินลูก เดินเร็วนะผู้พิงเรานะแม่แม่เขาเดินช้ามาก เอา เร็วเฮ้ มาเฮ้มา เฮ้เฮ้มาเฮ้ บายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเราเดินกลับบ้านกันนะครับจุ๊บจงจุ๊บจงนะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บ ดี โอ้โหดีๆหน่อย โอ้โหโอ้โหบายบายอีกทีหนึ่งบายบายครับ บายบายครับสุดหล่อบายบายครับ บายบายลูก